สวัสดีครับ มื้อนี้กำลังออกบ้าน สิไปเล่นงานรถแห่ครับอยู่บุรีรัมย์ อากาศก็เย็น ฝนตกเบิดมื้อครับพี่น้อง ครึ้มหนาว กำลังออกบ้านครับ สิไปดักรอรถแห่อยู่ปั๊มปตทบายพาส โคราชครับ อากาศ หนาวหลายครับมื้อนี้ ฝนตกครับครึ้ม พายุเข้าครับ วันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานอยู่ อ่าอำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ครับมื้อนี้ แห่ สามชั่วโมง เริ่มบ่ายสองครึ่งครับเลิกห้าโมงเย็นครับ เลิกห้าโมงครึ่งพี่น้อง ไปติดตามกันครับ อือบรรยากาศครับพี่น้อง ทางมืด ฟ้าครึ้ม จุดรับกันครับ ปั๊มเรียบร้อย ครับ รอนี่ดีกว่า ถึงแล้วครับ หารถแห่กันครับผม ฝนก็ตกลงรถมาได้ฮอดทีมงานแล้วครับ อาจารย์สันครับอาจารย์ใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ฮอดรถพอดีครับมื้อนี้ฝนตกแห้ง
พี่น้องป้องไป
พี่น้องป้องปลายหนาวกันรู้สัน
ฝากช่องออสันมือคีย์บอร์ดนะครับ
ฝากซ่องอาจารย์สันเมื่อกี้บอกนะครับคนติดตามเก็บเสียนแล้วครับ
หาซื้อกล้องได้ก็ได้ถ่ายอีก
ครับ
ถ่ายมันนั้นเราเบิ่งเราโอ้ยแม่นกูกับ
ฮอด ฮอดฮอดแล้ว
ถ้าเป็นคนอื่นน่ะถ่ายบ่เบิ่งเลยเลย
อันนี้อาจารย์ชินจังครับ
สวัสดีครับผม
ช่องนี้คนติดตามสามล้านแล้วครับ
ร่วมกับวันนี้ร่วมกับ เอ ดี เค Promotion
โอเคครับแค่นี้แหละครับผม
ร่วมกับล็อกกลุ่มเสียงครับเสียง
ครับบรรยากาศทั้งรถแห่ครับโอ้หนาวหลายครับพี่น้อง ไม่เนี่ยหนาวบ่ครับพี่ใจสันหนาวบ่ หนาวบ่ครับหนาวหนาว ไอ้นั้นไอ้นั้นหนาวบ่ครับ
หนาว
โอ้ยฝนตกใส่เสียงกันฝนมากพี่น้องหนาวนี่ครับ ร้อนดอก หนาวหลายอยู่ว่าเป็นอายุครับ จะได้ใส่เสียงกันฝน แต่นางแต่นางโยซื้อกันนะอะไรครับไม่ดีไม่ดีนึกฝนนึกอย่างเนาะ ฝนเนี่ยครับ
เต้านั้นก็เป็นเต้านั้น ครับพี่น้องบรรยากาศหน้านั้น ไม่เสียกันนะในทนเนี่ย คนแท้ มันเข้าตกเลยนะมันเข้าตกเลยอ่ะไปอ่ะ หนาวไรพี่น้องหนาวไร พ่ออะไรพ่ออะไรพ่ออะไร
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม
เฮ้ยไปบ้านป่ามาก่อยแล้วกันเนี่ย
ครับผมมีอย่างไรไม่ได้คลิปเฮฮาสนุกเฮฮากันครับ
นะติดตามนะติดตามผมนะ
พี่น้อง ครับติดตามฝากติดตามช่องเอา อ่าออโต้งกระเดื่องดำด้วยนะครับ
โต้ง Official
ต้อง Official
โต้งดำ Official
ต้องดำ Official ครับพี่น้องติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่พี่น้องติดตามทุกคนกันครับ บรรยากาศผมมีอย่างครับคลิปม้วนๆเฮฮา
ฝากช่องฝากช่องนี้ฝากช่องนี้
จังซี่นะครับ ฝากช่องอาจารย์อ่า
อันนี้ฝากช่องนี้นะฝากช่องนี้นะฝากช่องนี้นะ
ครับเสียงครับคนเบื้องหลังครับผมเอ๊ะคนติดตามกัน
ครับยูทูบเบอร์ครับ
ครับฝากฝากช่องนี้ครับฝากช่องนี้นะ
นี่ครับ ช่อง ช่องนี้นะครับเออ
พี่น้องเฮ้ยไปใส่มือนี่
ชินจังกีตาร์ชอช้าง Music Official ครับผมฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศวันนี้ เขาจะไปอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่ามกลางสายฝนที่อ่า อ่าแบบ ปลอยปลอยเดือนสามปลอย
ครับผมเอาไว้ทำดอกกระเจียว เอาขยายขยาย เอา
หนาว
โอ้ อันนี้มึงรู้เขาให้แต่กับเขาเนี่ย มันยังมันยิงก็ไม่น่า
โอ้ยหนาวครับพี่น้องผมจะโยนนั่งข้างหลังกันมาเลยครับลมมันตี
หนาวหนาว
ครับผมฝากไว้สำนีครับสวัสดีครับฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับกำลังเห็นช่องใหม่ โต้งดำ Official ครับผม กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเห็นเบิ่งเรื่อยๆครับ
ตกคักตกเนี่ย เปียกของเขา